สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับ อ่าบ้านทรงปัญญา มีหนึ่งซุ้มอ่า ซุ้มศาลาด้วยทำเป็นซุ้มศาลาหน้าบ้านนะครับขนาดสามคูณสาม นี่ตัวเชื่อมขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ แล้วก็ ระเบียงหน้าห้องนะก็มีระเบียงกลางห้องโถง ระเบียงหน้าโอ้โห คิดเขาทำเป็นห้องรับแขกอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเขายังไม่เสร็จผมพูดไปเรื่อยครับ <laughs> เอาเป็นว่าระเบียงหน้าเต็มบ้านเลยนะแล้วก็ซุ้มศาลา นะครับแล้วก็ห้องรับแขกที่น้องก็ยืนนะห้องนอนซ้ายขวาและด้านหลังเป็นห้องครัวและห้องน้ำ นะครับนี่ นะได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละหลังนี้นะเสาหน้าหกนะครับเสาหน้าหก อ่า เสาหน้าหก ฝาบ้านตีด้วยไม้สักทองฮะ อ่า ไม้สักทอง นะครับตีข้าวบางใบครับตีข้าวบางใบ นี่สวยงามสวยงาม นะครับบ้านของน้องน้ำผึ้งครับ อยู่นครสวรรค์วันนี้มีโอกาสมาแล้วครับน้องน้ำผึ้งเรียกมาช่วยมาถ่ายนะครับ ก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยงามโอ้ไม้ยังไม่ได้ทาสีนะฮะยังไม่ลงสี ยังไม่ขัดนะครับเดี๋ยวให้ดู ให้ดูฝีมือน้องน้ำผึ้งน้องน้ำผึ้ง ไม้สักครับไม้สักตองก็ ตั้งแต่ใต้วงกบหน้าต่างลงมาก็ตีแนวตรงนะ แล้วก็ จาก ขอบหน้าต่าง ขึ้นไปข้างบนก็เป็นแนวนอนแต่เป็นรูปแบบบางใบนะครับเพียงแต่ว่าเขา เขาทำลูกเล่นนะฮะนี่ลูกเล่นแบบนี้ฮะ นี่คือไม้สักทองนะครับไม้สักทอง ขัดสีจะหวีวันเมื่อไหร่แล้วจะสวย นะครับ ขัดและลงสีครับ นี่ด้านหลังสไตล์น้องน้ำผึ้งทำอย่างที่บอกครับก็ทำแบบ เขาเรียกว่า อ่า ใส่ ใส่หน้าต่างเยอะใส่หน้าต่างเยอะไม่ให้เหมือนคนอื่นทำนะฮะเพราะว่าการใส่หน้าต่างเยอะนี่ก็ลงทุนหน้าต่างลงทุนวงกบนะ รับรองว่าเยอะ นะครับก็ เหมือนนะ มีสามหลังอะคล้ายๆจั่วเนาะ แบบประยุกต์นะหลบมาข้างๆเนี่ย ก็ผมดูแล้ว ครับ มีรางน้ำสแตนเลสอยู่นะครับเวลาฝนตกก็มีรางน้ำออกมานะนี่ยื่นออกมาชายคาบ้าน โอเคครับนี่คืออีกหลังหนึ่งของน้องน้ำผึ้งครับหน้ากว้างนี่เก้าเมตรครับ นะเก้าเมตรนะครับ ส่วนมีอะไรบ้างเนี่ยผมก็ พูดตามที่เห็นนะ มีห้องนอนนะฮะห้องนอนนะครับ เสก็มีนิ้วเครื่องแปดนะเสคู่เสคู่ เสานี่เสาหลอกนะเสานี่เขาใส่ อาจจะเสาเสาใหญ่เสาหน้าเจ็ดก็ได้เสาหน้าแปดก็ได้หรือเสาหน้าหกก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเสาปูนก็ได้ อันนี้ห้องครับนี่ห้องอะนะครับ ห้องก็ขยายไปทางห้องห้องครัวนิดนึง นะครับก็เพิ่มพื้นที่สามคูณหก ขอโทษที่สามคูณสี่ นี่ฝ้าเพดานนะกำลังทำอยู่ นี่ ดูฮะ ใส่ฉนวนกันความร้อนให้นะครับใส่ฉนวนกันความร้อนให้ ฝาภายในภายนอกก็ตีแบบข้าวบางใบหมดเลยครับท่านผู้ชม นะครับก็โอเคครับฝีมือดี นะครับ ก็ถือว่าทำคลิปแอบส่องก็ได้เนาะแอบส่องโครงสร้างนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูครับให้ดู ตรงนี้ก็ เขาเรียกว่าซุ้มศาลาครับท่านผู้ชมซุ้มศาลา นี่ซุ้มศาลา การทำศาลาของเขาอะนะสวย ฝีมือดีฝีมือดี โครงการน้องน้ำผึ้งอะมานั่งนี่เป็นรูปตัวยูเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจนิดนึง พอประมาณ นี่ อ่าห้องนอนฝั่งนู้นสามเมตร ฝั่งนู้นสามเมตร นายช่าง สี่เมตรมา สี่ สามหกสี่หน้ากว้างสิบครับหลังนี้ขอโทษเมื่อกี้ผมบอกเก้าเนี่ยหน้ากว้างสิบ เป็นห้องห้องรับแขกก็ สี่เมตรท่านผู้ชมนะครับ แต่ลึกไปข้างในเนี่ย หก หกเมตรหรือเท่าไหร่ สุดเลย ฮะ เก้าเมตรลึกไปนู่นเลยนะ เก้าเมตรกับท่านผู้ชมนะเอาใหม่นะ หน้ากว้างสิบลึกเก้าก็หลังนี้เก้าสิบตารางเมตรครับ แล้วก็รวมซุ้มบันไดสามคูณสามก็ เก้าสิบเก้าอ่า อันนี้อีกอ่า หนึ่งเมตรห้าสิบ หนึ่งเมตรห้าสิบก็ ร้อยกว่า ร้อยหนึ่ง ประมาณนี้ท่านผู้ชมนายช่างว่า แล้วก็ ฉนวนกันความร้อนนี่ น้องน้ำผึ้งนี่ก็ใส่ให้นะท่านผู้ชมนะจะเห็นทุกหลังเลยก็ใส่ฉนวนกันความร้อนให้ลูกค้า ยี่ห้อ C C O C O ขีดแล้ว C O C โค อ่าโอ้โหนี่ กิติอ่านอ่านยังไงเนี่ยออก C O ขอโทษขอโทษทีขอโทษที อ่ะบ้านหลังนี้นะครับร้อยร้อยกว่าตารางเมตรก็ ล้านกว่าบาท ออเดอร์ป่ะ ออเดอร์เหรอ ไม้สักทองครับไม้ใหม่ไม้เก่าอ่ะ ไม้สักทองครับแต่ว่าข้าวลิ่มก็บางใบท่านผู้ชมตีแบบบางใบนะครับสวย รับรองลงสีเมื่อไหร่สวยแล้วนายช่างก็ตีฝ้าเพดานดูอะลูกเล่นโอ้โหดูอ่ะดูมุมนี้ก่อน ส่วนคิ้วส่วนมอบยังไม่ได้ติดนะครับท่านผู้ชมเอ่อก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหน้าอ่ากว้างสิบเลยระเบียงหน้าแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกนะขนาดสี่ครับ นะขนาดสี่โอ้เยอะความกว้างสี่ห้องก็สามนะฮะสาม ฝั่งนู้นก็สามนะฮะแล้วก็ข้างหลังก็มีห้องน้ำกี่ห้องอ่ะ หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องห้องครัวมีห้องห้องนอนสาม ห้องนอนสาม นะฮะหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกสามห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะนี่คือบรรยากาศโอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะครับเป็นงานออเดอร์หากใครสนใจนะครับก็ลองโทรมานะครับ ดัดแปลงได้ดัดแปลงได้ตาม ตามความต้องการลูกค้า กิติก็ให้ดูพอประมาณนะอย่าคิดมาก ก็มาโครงการน้องน้ำผึ้งแล้วก็วันนี้เอามาฝากนะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่าง นะสุดยอดบ้านแล้วโอเคอันนี้ก็ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะ